ข้ามาช้าไป
古賀は何をしておった。古賀め、なぜ殺した。
คือตอนนี้เราต้องดวลดาบกับ นักดาบนะครับ คนหนึ่งที่
いつからあるのだろうな。
เราต้องมาเจอกับเขานะครับ
足跡だ。新しい。
ข้ารอเจ้าอยู่ตั้งนาน
古賀泰平、槍川の狼藉者め、昔のままだな。
槍川が焼かれた様をお前は知らぬであろう。
คือต้องดวลกับคนนี้อยู่แล้วนะครับ
この15 年もの間、わしは志村を切り殺すためだけに生きてきたのだ。
叔父上に会うことはかなわぬぞ。
あのじじいから死に際に試練一戦を授かったぞ。その身で受けよう。
เราคงเจอกัน พร้อม เตรียมตัวที่จะชักดาบนะครับ ฟีลลิ่งตอนนี้คือ ตัวต่อตัวครับ คือเกมที่ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมชอบครับ เจ้าจะได้ไม่มีวันมันต้องรอดในจังหวะแบบนี้ เอื้อ โดนแค่ฟ้าสว่างนะครับ สมบัติคงลงทันเจ้า
おい、随分とのろまだな。
それは違う。この場で見極めておる。
เพลงดาบของเจ้าส่งมันออกมา สวรรค์คงลงทันเจ้า
つかめた。
กระบวนท่าเป็นกระบวนท่าสวรรค์ลงทันนะครับ
技のみでは俺には勝てぬ。
เพลงดาบของเจ้ายังสู้ข้าไม่ได้ แต่คือความตายของเจ้า
かような最後があろうか。
ก็ ต้องจัดงานศพหรือว่าฝังศพ คนที่เรามาช่วยไม่ทันนะครับ
対馬を守るためにのみ紫電一戦を使うとお主に誓おう。
โอเคสวรรค์ลงทันเดี๋ยวไปต่อตัวใหม่ครับ